เรื่องราวของวง J-Rock เนาะที่ว่ามาเปิดการแสดงในเมืองไทยเธอ
แหมทำเอาดิฉันไปไม่เป็นเหมือนกันเลยนะ แต่เมื่อกี้ต้องบอกว่าเห็นความสามารถของคุณแอนมิตรชัยดูแล้วก็ทึ่งด้วยเหมือนกัน
พังงะ ค่ะ
ไปโด่งดังบอลิวูดโด่งดังในอินเดียแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะพาไปดูความสามารถของวง
ค่ะ ค่ะ
J-Rock บ้างนะ เพราะเป็นวงที่โด่งดังทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งเลยค่ะ ที่แฟนๆ J-Rock ในเมืองไทยเนี่ยตั้งตารอเลยนะคะ กับคอนเสิร์ตค่ะของวง One OK Rock ค่ะ ที่เดินทางมาจากญี่ปุ่นเลย ก็เพิ่งจัดคอนเสิร์ตให้แฟนๆชาวไทยได้ชมกันไปนะคะ ถือว่าเป็นวงหนึ่งค่ะที่โด่งดังนะคะ ในสไตล์ของการเป็น J-Rock รุ่นใหม่ แล้วก็โด่งดังทั้งในเอเชียแล้วก็ยุโรปเลยละค่ะ ก็เห็นเป็นวง J-Rock จากญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าลักษณะของดนตรีนั้นก็เป็นแบบ emo แล้วก็การตะโกนแบบ heavy metal ค่ะ ก็ทำให้การแสดงสดเนี่ยยิ่งมีพลังมากขึ้นไปอีกนะคะ
เขาเวียนหัวไหมคุณกันดา
คือคุณดิฉันเนี่ยเห็นแล้วก็คือขยโยกกันตลอดเวลานะ
ดิฉันเห็นเขาหมุนแบบ
ค่ะ
คะดนตรีร็อกแรงๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่าผสมความเป็นเอเชียแล้วก็ตะวันตกลงไปนะคะ ในสไตล์ของวง One OK Rock ค่ะ หรือว่าแฟนๆญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะเรียกกันว่า One Ok Rock หรือว่า One Ok ค่ะ และไม่นานมานี้เองนะก็เพิ่งเปิดคอนเสิร์ตในเมืองไทยนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกเลยค่ะ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า One OK Rock Who Are You Who Are We Tour Live in Bangkok ค่ะ ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนๆชาวไทยเลยละค่ะ ต้องบอกว่าเหตุผลนะคะที่ One O Rock เนี่ยนะคะ One OK Rock ค่ะคุณผู้ชมได้รับความนิยมทั้งในเอเชียแล้วก็ยุโรปนะคะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าสไตล์ดนตรีนี่แหละค่ะ ที่ต่างไปจาก J-Rock รุ่นก่อนๆนะคะ ทั้งอย่าง X Japan หรือว่า L'Arc-en-Ciel นะคะ ที่ก็จะเป็นสไตล์ของการเป็นแฟชั่นแนว Visual Kei ค่ะ หรือว่าเสื้อผ้านะคะที่เป็นแหมเขาเรียกว่าสีสันฉูดฉาดนะคะ แฟนๆเพลง J-Rock รุ่นก่อนๆเนี่ยก็มักจะแต่งตัวเป็นคอสเพลย์เวลาที่มาชมคอนเสิร์ตกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของ J-Rock ในยุคนั้นเลย แต่ว่าสำหรับ One OK Rock ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะว่าแฟนๆของเขาเนี่ยแต่งตัวกันแบบถือว่าธรรมดานะแล้วก็
อ่า เรียบเรียบ
เป็นชุดลำลองเท่ๆ
ค่ะ
หรือว่าแต่งตัวสไตล์ของการเป็นคนชาวร็อกทั่วไปนั่นเองนะคะ
อืม
ก็ถือว่าไม่ใช่แค่การแต่งตัวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าแนวทางดนตรีเขาก็เป็นไปในทางนั้นด้วยเหมือนกัน ทางรายการศิลปะบันเทิงของเรานะคะแหมมีโอกาสพิเศษด้วยได้ไปสัมภาษณ์ทากะค่ะที่เป็นนักร้องนำของวง
ค่ะ อืม
One OK Rock กันนะคะ ถึงแนวเพลงของวงพวกเขาด้วยค่ะ
音楽はね、僕らも聴いてますし、先輩
ทากะนะคะก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างแนวดนตรีแบบใหม่ๆที่ต่างจาก
のバンドと思うんですうん。うん、なんかね、
J-Rock รุ่นพี่ล่ะค่ะแต่ว่าเมื่ออายุที่ต่างกันสไตล์เพลงก็เลยแตกต่างกันไปด้วยซึ่งรุ่นพี่ก็คือรุ่นพี่นะคะส่วนพวกเขาเองก็พยายามที่จะสร้างแนวเพลงแบบใหม่ๆของตัวเอง
真似する感じっていうか、あんまりそこまでこうちょっと違う感じだから、彼らは彼ら、僕らは僕
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากทั้งตะวันตกแล้วก็ผสมผสานกันกับความเป็นญี่ปุ่นบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะเราก็แค่ถือว่าเป็นรุ่นพี่ なので、やっぱり洋楽だから。
僕たちがこう。
คือเพลงมันค่อนข้างหนักหน่วงแต่ว่ามันไม่ได้ฟังยากมันไม่ใช่ metal pure ๆฮะมันแบบเป็น มันผสมผสานหลายอย่างมีพังมี post-hardcore อะไรใช่ไหมแล้วก็บางทีก็มีแรปในเพลงด้วยอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากมันก็เลยทำให้มีลักษณะความป๊อปแล้วก็บางทีเพลงก็ไปประกอบหนังประกอบอนิเมะอะไรเงี้ยมันก็เป็นสายๆเนี้ยมันก็เลยทำให้คนมันก็เข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ย
ONE OK ROCK นะคะก็ก่อตั้งเมื่อปี 2007 ค่ะ แรกเริ่มมีสมาชิกทั้งหมด 5 คนนะคะ แต่ว่าหลังจากที่มีผลงานอยู่ได้ 2 ปีมือกีตาร์คนหนึ่งก็ออกจากวงไปด้วยปัญหาส่วนตัวค่ะ ตอนนี้ก็เลยมีสมาชิกหลักๆอยู่ 4 คน ก็คือโทรุมือกีตาร์หัวหน้าวงนะคะ เรียวตะหนุ่มผมยาวมือเบสค่ะ แล้วก็มักจะถอดเสื้อขึ้นคอนเสิร์ตตลอดเวลาเลยโทโมยะมือกลองนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่เราสัมภาษณ์ไปคุณทากะนะคะ ที่ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็จะต้องมีไมค์กับสายสีแดงนี่แหละค่ะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ
ค่ะ
เห็นมาดเป็นร็อกสุดเหวี่ยงกันแบบนี้นะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกเข้าวงการมาเนี่ยเป็นภาพของหนุ่มหน้าใสวงนิวส์แบบนี้นะคะ
อืม
เป็นบอยแบนด์ของค่ายจอห์นนี่จูเนียร์ค่ะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยโทรุเนี่ยก็ชวนให้มีการถูกชวนให้มาพลิกบทบาทนะคะ เป็นนักร้องนำวง ONE OK ROCK ค่ะ แล้วก็เลยกลายเป็นดาวรุ่งสำหรับเพลงแนวนี้ไปเลยนะคะ
คนละลุคเลยนะคะเนี่ย
คนละลุคเลยค่ะ ถือว่าพลิกบทบาทมากๆเลยจริงๆวงนี้มีผลงานอย่างต่อเนื่องมาทั้งหมด
อ่า ค่ะ
6 อัลบั้มแล้วค่ะคุณผู้ชม แรกเริ่มนั้นก็ดังในแถบยุโรป เพียงแค่เพิ่งมาเริ่มดังในแถบยุโรปนะคะ ในชุด 2 ชุดหลังนั่นเองค่ะ ส่วนหนึ่งนั้นก็เพราะว่า sound เพลงนะที่ได้โปรดิวเซอร์ชาวตะวันตกหลายๆ คนมาร่วมด้วยนะคะ และทางวงเนี่ยก็หันมาแต่งเนื้อร้องที่เป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ อย่างเพลง The Beginning นะคะ เพลงดังของวงเนี่ยก็เป็นเพลงประกอบเรื่องซามูไรพเนจรภาพยนตร์จากการ์ตูนดังด้วยนะคะ ก็มีเนื้อเพลงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าแบบครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ แนวร็อกก็เป็น J-Rock รุ่นใหม่จริงๆนะคะ ถ้าฟังจากแนวทางดนตรีแล้ว นี่หรือว่าอย่างเพลงนี้ค่ะ Be the Light นะคะ ก็ใช้ภาษาอังกฤษทั้งเพลงเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทำให้สามารถเชื่อมโยงคนนะคะ ได้ทั่วโลกเลยจริงๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าระหว่างแสดงคอนเสิร์ตนะคะ ถือว่าเป็นอีกวงหนึ่งค่ะ ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ J-Rock มากๆเลย แต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะที่เขาบอกว่าแหมเวลาศิลปินต่างประเทศมาเมืองไทยจะต้องทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้พวกคุณถ่าย
มาสักยันต์อาจารย์หนูกันภัยเอาดิฉันเป็นแฟน
ทำไมคุณรู้ล่ะ
คุณพนินาถอ่านสคริปต์ดิฉันเห็นเมื่อกี้
เจร็อก ถูกต้อง
<laughs> นี่เขาสักยันต์นะแล้วก็ถ้าใครคุณผู้ชมนะต้องสังเกตนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเอาวงคือคนที่ถักยันเนี่ยคือคนนี้ค่ะ
ค่ะ
โทโมยะนะที่เป็นมือกลองนั่นเองนะ
ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาใครดูคอนเสิร์ตของคนนี้นะ
ค่ะ
จะต้องบอกว่าต้องลองดูที่หน้าอก เพราะว่าเขาสักยันต์เนี่ยลายสร้อยสังวาลโดย
อ๋อ อ๋
คืออย่างนี้คือเป็นศิลปะ
อาจารย์หนู
อ
ด้วยไงคือทางญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่ได้มองเป็นเรื่องอื่นมากเท่า
ค่ะ
ค่ะ
ไหร่คือเขามองเป็นศิลปะ
อืม
แต่ก็
ใช
ด้วย
ถือว่าอาจารย์หนูก็ดังเลยนะถ้างั้น
่
ที่สุด
นะคะขอบคุณคุณการดานะคะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะแนะนำติชมมาได้ค่ะ
ค่ะ
027902625-7 อีเมล artclub@thaipbs.or.th หน้าเพจ Facebook พิมพ์ไทยบันเทิง ThaiPBS นะคะ วันนี้ลาไปด้วยอีกหนึ่งเพลงดังของ J-Rock วงนี้นะคะ ชื่อว่า Wherever You Are ค่ะ จาก One OK Rock นะคะ วันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
いつも君がいるから Wherever you are, I always make you smile. Wherever you are, I'm always by your side. Whatever you say, 君を思う気持ち I promise you forever right now. Wherever you are, wherever you